ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์แดงโฉมใหม่ไร้ซาลาห์ ไลน์อัพลิเวอร์พูลหากได้เลรอย ซาเน่แทนบังโม เจอเก้นคล็อปและลิเวอร์พูลเตรียมแผนสร้างทีมใหม่อีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2024 หลังมีแววสูงว่าพวกเขาอาจต้องเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปให้กับทีมในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย บังโมตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในดินแดนเศรษฐีน้ำมันโดยในช่วงซัมเมอร์นี้อัลอิตติฮัดพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลกจำนวน 200 ล้านปอนด์ เพื่อกระชากตัวนักเตะไปร่วมทัพให้ได้ แต่สุดท้ายหงส์แดงปฏิเสธอย่างไม่ไยดี อย่างไรก็ตามอนาคตของซาลาห์ยังคงไม่แน่นอน เพราะทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า พร้อมที่ทุ่มเงินล่าลายเซ็น คิง ออฟ อียิปต์ ในช่วงซัมเมอร์หน้าอีกครั้ง เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาอยากได้ตัวเพื่อเข้ามาสร้างสีสันให้กับลีกในประเทศ ถ้าหากเกิดกรณีดังกล่าวจริงๆ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลคงได้ค่าตัวจากการขายซาลาห์มหาศาล และนั่นทำให้พวกเขาคงมีงบประมาณมากพอที่จะซื้อผู้เล่นที่มีศักยภาพทัดเทียมบังโม โดยตอนนี้มีรายงานว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักที่คล็อปหวังเอามาแทนซาลาห์นั่นก็คือเลรอย ซาเน่ สตาร์ฟอร์มแรงบาเยิร์นมิวนิก การได้ซาเน่มาร่วมทัพน่าจะทำให้หงส์แดงมีมิติการเล่นเกมบุกที่อันตรายมากยิ่งขึ้น เพราะดาวเตะทีมชาติเยอรมนีสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งแนวรุกทั้งฝั่งซ้ายและขวา ซึ่งจะทำให้คล็อปสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกได้อย่างเหมาะสมในแต่ละเกม ที่สำคัญการได้ซาเน่มาเสริมแกร่งแทนซาลาห์ที่หายไป คงทำให้กุนซือเลือดดอยสามารถสลับตำแหน่งเขาไปยืนทางขวา ถ้าหากลุยดิอาซไม่สามารถลงเล่นได้ ขณะที่ดาร์วินนูนเยสจะได้ยืนหน้าเป้าเต็มตัว ขณะที่อีกหนึ่งตำแหน่งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันต้องการอย่างมาก นั่นก็คือผู้เล่นหมายเลข 6 หรือมิดฟิลด์ตัวรับ เพราะตอนนี้ทีมฝืนใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ซึ่งดูแล้วไม่ค่อย work เพราะทำให้นักเตะไม่สามารถงัดศักยภาพที่แท้จริงของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ ส่วนสเตฟานบายสติดดูเหมือนยังไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวา กอบกับสภาพร่างกายของนักเตะไม่ค่อยแข็งแกร่ง นั่นทำให้ทีมจำเป็นต้องมีขุมกำลังในเชิงลึกเพื่อให้พร้อมในทุกๆแมตช์ ก่อนหน้านี้คาลวิน ฟิลลิปส์คือเป้าหมายที่คล็อปสนใจมานาน แต่การที่นักเตะแทบไม่ลงสนามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมสภาพร่างกายก็เปราะบางเหลือเกิน การซื้อมาร่วมทัพน่าจะเป็นการเปลืองงบประมาณไปเปล่าๆ โดยเหตุนี้ชื่อของอันเดก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งที่เดอะเรดอยากได้มาร่วมทัพอย่างมาก เพราะน่าจะทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อประสานงานกับแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไล สำหรับแผงแบ็กโฟร์เชื่อว่าคล็อปยังคงไว้วางใจเฟอร์กิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ในตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็ก โดยเทนอเล็กซานเดอร์โนกับแอนดรูโรบสันสวมบทแบ็กขวาและซ้ายตามลำดับ ขาด 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลฤดูกาล 2023-2024 ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได แอนดรูโรบสัน กองกลางโดมินิกโซโบสไล อังเด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กองหน้าเลรอย ซาเน่ ดาวินนูนเยส ลุยดิอาซ เดฟออคอปรายงานว่ามีการพบเห็นเอดูกัสปาผู้อำนวยการด้านฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอลอยู่ที่สนามฝึกซ้อมของทีมฟูมิเนนเซ่ในช่วงพักเบรกการแข่งขันในสัปดาห์ทีมชาติเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา จนทำให้ตอนนี้มีข่าวแพร่สะพัดออกมาแล้วว่าอาร์เซนอลอาจจะลงแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับอังเดทรินดาเดกองกลางตัวรับวัย 22 ปีของฟูมิเนนเซ่ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ อังเดเกือบที่จะย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ฟูมิเนนเซ่ไม่ต้องการเสียผู้เล่นตัวหลักรายนี้ไปในช่วงสำคัญสำหรับการแข่งขันโกปาลิเบราโตเรสที่พวกเขามีโอกาสคว้าแชมป์ในปีนี้ ฟรานเชสปาทูรายงานว่าแม้ว่าจะมีรายงานออกมาว่าอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจและเตรียมพิจารณาในการคว้าตัวอังเดทรินดาเดกองกลางตัวรับของฟูมิเนนเซ่ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลมาตลอดตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าอันเดนั้นต้องการอยากที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เพียงเท่านั้นเนื่องจากมีรายงานว่าผู้เล่นเองก็ได้พูดคุยกับเจอร์เกนคล็อปเอาไว้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วและจนถึงตอนนี้เขาเองก็ยังคงเป็นนักเตะที่คล็อปให้ความสนใจอยู่เหมือนเดิม มีแนวโน้มว่าข้อตกลงอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้หลังจากที่อันเดเสร็จสิ้นภารกิจในการช่วยฟูมิเนนเซ่ในศึกโกปาลิเบราโตเรสรอบชิงชนะเลิศถ้าลิเวอร์พูลเห็นว่าอาร์เซนอลเดินหน้าคว้าตัวเขาจริง พวกเขาก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมเช่นกัน หงส์เปิดศึกเสือใต้แย่งดาวรุ่งชาวเก้ลิเวอร์พูลเปิดศึกนอกสนามกับไบเยิร์นมิวนิกในการแย่งชิงตัวอาซานอูดาโอโกดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของชาวเก้ อูดาโอโกถูกจับตามองอย่างมากหลังได้โอกาสลงเล่นให้ชุดใหญ่ของชาวเก้ในวัย 17 ปีพร้อมทำสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร กองกลางดาวรุ่งลงสนามในลีกา 2 ไปแล้ว 9 นัดที่เป็นตัวจริง 6 นัดทำได้ 1 ประตูในเกมนัดแรกกับฮัมบูร์กและช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ล่าสุดฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวดังของสกายเยอรมนีรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลเป็นอีกสโมสรที่จับตามองอัสซานอูดาโอโกอย่างต่อเนื่องขณะที่เจอร์เกนคล็อปก็ประทับใจในพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างมาก นอกจากบาเยิร์นกับลิเวอร์พูลแล้วเอซีมิลานและไบรตันก็ติดตามสถานการณ์ของดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้ด้วยเช่นกัน และเชื่อว่าเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 20 ล้านยูโรสำหรับสโมสรต่างแดนและจะมีผลในปี 2024 ตำนานชี้โรเบร์ตสันเจ็บหนักคือหายนะของลิเวอร์พูล สตีฟนิโคตำนานของลิเวอร์พูลยอมรับว่าการบาดเจ็บของแอนดรูโรเบร์ตสันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือหายนะของทีมเจอเก้นคล็อปในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกตามรายงานจาก ESPN ร็อบโบได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวไหล่จากการลงเล่นให้ทีมชาติสกอตแลนด์ในเกมที่พ่ายต่อสเปน ในรอบคัดเลือกศึกยูโร 2024 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งนิโคมองว่านี่จะเป็นปัญหาใหญ่ของหงแดง แน่นอนว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาหรือลิเวอร์พูลเราเคยพูดกันว่าแผงแบ็กโฟร์คือจุดอ่อนของทีมแต่ท่ามกลางปัญหาเหล่านั้นหนึ่งในคนที่เล่นได้ดีที่สุดคนหนึ่งคือโรเบร์ตสันเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าทุกคนในแผงแบ็กโฟร์ แน่นอนว่ามันคือหายนะของลิเวอร์พูลในเวลานี้ซิมิคาสจะได้รับโอกาสลงเล่นซึ่งเขาไม่ใช่กองหลังที่ยอดเยี่ยมเท่าไหร่นักตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นด้วยการมี2ฟูลแบ็กคืออเล็กซานเดอร์โนและซิมิคาสโดยทั้งคู่มีจุดเด่นเรื่องเกมรุกไม่ใช่เกมรับซึ่งมันไม่ดีเลย เจมส์เพียสจากเดียเลติกเปิดเผยว่าเป้าหมายสำคัญต่อไปของลิเวอร์พูลนั่นก็คือการปรับปรุงแนวรับโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังแต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้า เจอเก้นคล็อปมีแผนที่จะทำการปรับปรุงแนวรับของเขาแบบครั้งใหญ่อีกครั้งแบบที่เคยทำในการเปลี่ยนแปลงแผงกองกลางแบบยกชุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาคล็อปรู้ดีถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นแก่ผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเขาเนื่องจากตัวหลักอย่างเฟอร์กิลฟันไดที่มีอายุมากขึ้นและรวมไปถึงเจลมาติปที่กำลังจะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดสัญญาของเขาและไหนจะอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งของอิบราฮิมาโกนาเต้อีกด้วย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับทีมลิเวอร์พูลแต่จะเป็นในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าที่จะเป็นในเดือนมกราคมนี้ แต่จริงๆในเนื้อข่าวที่เพียสก็มีอยู่ย่อหน้าหนึ่งที่ระบุเอาไว้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือซื้อตัวกองหลังเพิ่มในเดือนมกราคม ถ้าหากว่านั่นคือตัวเลือกของลิเวอร์พูลมาตลอด และอยู่ในสถานะย้ายทีมได้ และราคาค่าตัวสมเหตุสมผลเหมือนที่พวกเขาเคยทำมาแล้วกับลุยดิอาซหรือโคดี้กาโปอะไรแบบนี้ ดีเฟนซ่าเซ็นทรัลรายงานว่าเรอัลมาดริดปฏิบัติการแผนดึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนร่วมทัพในซัมเมอร์ เรอัลมาดริดมีความสนใจในตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็กขวาจากลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและต้องการอยากที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ตามรายงานระบุว่าเรอัลมาดริดรู้ดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างจูดเบลลิงแฮมและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพวกเขาได้ทำการวางแผนให้จูดนั้นพยายามโน้มน้าวให้แบ็กขวาเพลย์เมเกอร์ของหงแดงย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาให้ได้ในหน้าร้อนหน้านี้ ตามข่าวจากสื่อสเปนระบุว่าดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดกำลังรวบรวมผู้เล่นที่มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมที่เป็นดาวรุ่งอายุน้อยเดินหน้าเข้าสู่ทีมของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาจะสร้างกาลาติกอสขึ้นมาอีกครั้ง เจมส์เพียรยืนยันลุงชมัดเคอร์ได้ไปต่อ เป็นเวสปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มลงทุนเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลที่นำโดยจอห์น W. เฮนรี่นั้น พอใจกับผลงานในการเสริมทัพและการซื้อขายผู้เล่นของทีมหงส์แดงอย่างมาก ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ที่ได้รับการจัดการโดยยอกชมัดเค ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสร แม้เขาจะถูกวิจารณ์ที่พลาดในการคว้าตัวไมเซสไกเซโดและล้มเหลวในการได้ตัวโรเมโอลาเวีย ที่เป็น2เป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพ แต่ FSG ไม่ได้มองว่านั่นคือความผิดพลาดของลุงชมัดเค เนื่องจากดีลของไกเซโดนั้นลิเวอร์พูลมีการตัดสินใจที่ล่าช้าเกินไป และผู้เล่นก็ตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับทางเชลซีไปก่อนแล้ว ส่วนในดีลของลาเวียพวกเขามองว่าราคาค่าตัวของผู้เล่นไม่สมเหตุสมผลที่ถูกเซาท์แฮมป์ตันตั้งเอาไว้ ทั้งนี้มีข่าวล่าสุดว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวแม็กซ์เอเบิลผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลของสโมสรอาร์เบไลป์ซิกมารับตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลย พวกเขายังมั่นใจในตัวของลุงชมัดเคอยู่เช่นเดิม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ